สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับทีมงานตาณฑวะวันนี้เราก็อยู่กับรายการตาณฑวะดาราจรการพยากรณ์ดาวจรด้วยโหราศาสตร์ไทยวันนี้เป็นการพยากรณ์ในวาระพิเศษที่ดาวมฤตยูจะยกจากราศีพฤษภกลับมาสู่ราศีเมษในวันที่1ธันวาคม 2565 ขอเท้าความกันหน่อยว่าแฟนๆรายการหลายท่านคงจะจำได้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยได้มนข้ามราศีจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภในวันที่7เดือน7ที่ผ่านมาที่เราเรียกการขยับในตอนนั้นว่ามนข้ามราศีก็เป็นเพราะว่าดาวเนี่ยยังไม่ได้ยกจริงเราสังเกตได้จากการที่ดาวจะขยับกลับไปที่ราศีเมษในวันที่1ธันวาคมปีนี้เพื่อที่จะยกจริงไปสถิตราศีพฤษภในวันที่8มีนาคมปีหน้า 2566 เพราะฉะนั้นการพยากรณ์ครั้งนี้จะเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูยกกลับเข้ามาราศีเมษในวันที่1ธันวาคม65ถึง8มีนา66เป็นระยะเวลาประมาณ3เดือนคือเดือนธันวาคมมกราคมและกุมภาพันธ์เนื่องจากการพยากรณ์มีระยะเวลาค่อนข้างยาวเราก็จะมาโฟกัสเฉพาะดาวรายปีและดาวที่สำคัญบางดวงที่ทำให้เกิดเป็นก๊กเป็นเหล่าทำให้มีอานุภาพโดดเด่นขึ้นมาและจะได้บอกวิธีแก้ผลร้ายของดาวคู่ศัตรูที่โยกถึงกันในตอนท้ายได้อีกด้วยเชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่4เราก็จะมาพูดคุยกันถึงชาวราศีเมษ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ โดยที่ในอันดับแรกของการพยากรณ์ดาวจรเราจะมาดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวจรกันนะครับเริ่มจากดาวเสาร์สถิตราศีมังกรได้ทำเนียบเกษตรบดีดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพกัมมะเรื่องโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ตลอดช่วงเวลาที่ทำนายชาวราศีเมษก็จะมีความทุกข์ความเครียดในเรื่องงานทำงานสิ่งใดก็ยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจใครได้ต้องคอยระแวดระวังอยู่เสมออันที่จริงเนี่ยดาวเสาร์สถิตราศีมังกรมาได้2ปีเศษแล้วและก็จะอยู่ไปเรื่อยๆจนครบ2ปีครึ่งจนถึงวันที่1มีนาคม 2566 ดาวเสาร์ก็จะยกย้ายไปราศีกุมชาวราศีเมษก็อดทนเรื่องงานกันอีกสักหน่อยอีกไม่กี่เดือนดาวเสาร์ก็จะยกแล้วนะครับต่อมาคือดาวพฤหัสสถิตราศีมีนได้ทำเนียบเกษตรบดีพฤหัสโคจรอยู่ในภพวินาศะเรื่องปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสทำนายว่าครูบาอาจารย์นักวิชาการผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือจะอยู่ห่างไกล คนที่อยู่ใกล้ก็จะทำตัวห่างเหินไม่ช่วยเหลือเรานะครับต่อมาคือดาวมฤตยูอันนี้พระเอกของเราเลยสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆมฤตยูกลับมาโคจรที่ภพตนุอีกครั้งภัยอาเพศให้ทายมฤตยูทำนายว่าตัวเราเนี่ยจะอาเพศเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมและรวมถึงจะต้องระวังเรื่องสุขภาพโรคเรื้อรังต่างๆเพราะว่าเวลามฤตยูมามักจะนำพาสิ่งเหล่านี้อันหลีกเลี่ยงไม่ได้มานะครับถ้าหากมองในแง่รูปธรรมก็ทำนายว่ามุมมองชีวิตของเราได้เปลี่ยนแปลงไปมองชีวิตตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับสุดท้ายคือดาวราหูดาวราหูสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆดาวราหูก็โคจรอยู่ในภพตนุเช่นเดียวกันเรื่องมัวเมาให้ทายราหูทำนายว่าเรามีความวุ่นวายกับตนเองมีปัญหาส่วนตัวเข้ามาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลามีไหวพริบดีปฏิภาณเลิศแต่ออกอาการจะหงุดหงิดง่ายและเจ้าอารมณ์ด้วยใครค้านก็ไม่ค่อยจะฟังในช่วงนี้เรียกได้ว่าหุนหันพลันแล่นและมีความลุ่มหลงอยู่นะครับ ต่อมาเราจะมาดูการโคจรของดวงดาวเพื่อให้การทำนายนั้นละเอียดยิ่งขึ้นในช่วง3เดือนที่เราทำการพยากรณ์นั้นมีดาวที่เดินผิดปกติอยู่2ดวงนั่นก็คือดาวพฤหัสและดาวเสาร์เรามาดูทีละดาวกันเลยนะครับเริ่มจากดาวพฤหัสพฤหัสนั้นจะสิ้นสุดการมนและจะโคจรพักในวันที่2ถึง17ธันวาคม 2565 พฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของปัญญาบริสุทธิ์หรือคุณธรรมเมื่อหยุดเดินมนก็จะทำให้หลักวิชาการคุณธรรมหลักเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆที่เป็นความหมายของดาวพฤหัสจากที่เคยบิดเบี้ยวกลับหัวกลับหางเมื่อตอนพฤหัสมนตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมถึง2ธันวาเมื่อถึง2ธันวาที่พฤหัสกลับเข้าสู่สภาวะปกตินั้นคุณธรรมความถูกต้องก็จะกลับมาอีกครั้งและการโคจรพักก็หมายถึงอย่างแรงนั่นก็คือจะมีการนำหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องมาใช้กันอย่างเข้มงวดสุดๆกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษนั้นพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในภพวินาศะซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่นักวิชาการครูบาอาจารย์ที่แวดล้อมรอบตัวเราก็จะมองไม่เห็นเราเลยกลายเป็นเริ่มตีตัวออกห่างไปก็กลายเป็นว่าดวงคนอื่นเนี่ยผู้ใหญ่จะหนุนเพิ่มขึ้นแต่กับเราเนี่ยกลายเป็นเชื่อไม่ได้จะต้องห่างจากเขาจะดีกว่านั่นเองช่วงวันที่2ถึง17ธันวาคมซึ่งก็ยังมีช่วงต่อมาอีกพฤหัสหลังจากนั้นจะโคจรเสริฐในวันที่14กุมภาพันธ์ถึง18มิถุนายน 2566 เป็นเรื่องราวของปีหน้านะครับแต่เราจะทำนายเพียงแค่14กุมภาถึง19เมษาเพราะว่าวันที่19นั้น19เมษาพฤหัสจะยกเข้าสู่ราศีเมษนะครับช่วงวันที่14กุมภาถึง19เมษาปีหน้าการที่ดาวพฤหัสโคจรเสริฐก็จะทำให้หลักเกณฑ์หลักวิชาการที่นำมาใช้นั้นต้องรีบๆเร็วๆถึงจึงจะได้ผลหรือถ้ามีผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์มาช่วยเหลือ ก็ต้องรีบทำตามโดยเร็วจึงจะเกิดผลสำเร็จหากมีหลักการแล้วมีผู้ใหญ่ช่วยแล้วอย่ามัวชักช้ารีรอก็จะเสียโอกาสไปนะครับสำหรับคนชาวราศีเมษนั้นพฤหัสโคจรอยู่ในภพวินาศะหมายถึงผู้ใหญ่นักวิชาการครูบาอาจารย์ที่อยู่ห่างไกลจะไม่ให้ความช่วยเหลือกับเราไปสักพักหนึ่งในตอนแรกและจะกลับมาแนะแนวนำทางกับหลักการให้แก่เราตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็เรียกได้ว่าสำหรับชาวราศีเมษนี่ต้องจับตาดูช่วงต่างๆให้ดีนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะเข้ากับผู้ใหญ่ได้ยากและจะดีเป็นเพียงบางช่วงเท่านั้นนั่นเองต่อมาคือดาวเสาร์ดาวเสาร์โคจรเสริฐในวันที่ 28 ธันวาคม 65 ถึง 31 มีนาคม 66 แต่ว่าเราก็ดูถึงแค่ 1 มีนาก็พอเพราะว่าวันที่ 1 มีนาคมนั้นดาวเสาร์ก็ยกเข้าสู่ราศีกุมนะครับมันจะเป็นคนละเรื่องกันมาดูกันวันที่ 28 ธันวาถึง 1 มีนาเรื่องโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความเครียดความทุกข์เรื่องที่ต้องอดทนรอบคอบและระแวดระวังเมื่อดาวเสาร์เสริฐจึงหมายถึงความทุกข์ความเครียดทั้งหลายนั้นอยู่กับเราไม่นานก็จะหายหรือคลายไปนะครับสำหรับชาวราศีเมษนั้นดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพกัมมะตั้งแต่วันที่ 5 ธันวา 63 เรียกได้ว่าเกือบ 2 ปีมาแล้วนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าชะตาจึงมีความทุกข์ความเครียดเรื่องงานมาตลอดเลยทำการงานสิ่งใดก็ไว้ใจใครไม่ค่อยได้ต้องรอบคอบอยู่เสมอพอถึงช่วงท้ายปี 65 วันที่ 28 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวเสาร์เริ่มเดินเสริฐชาวราศีเมษก็จะรู้สึกว่าความทุกข์ในเรื่องงานนั้นเริ่มจะอยู่กับเราไม่นานความเครียดเรื่องงานเกิดขึ้นพักเดียวก็หายความระแวดระวังตึงเครียดเนี่ยก็ค่อยๆผ่อนคลายลงไปได้จนสุดท้ายดาวเสาร์ก็จะยกย้ายราศีในวันที่ 1 มีนาคม 66 นั่นเอง ต่อมาเราจะมาดูดาวคู่ศัตรูที่โยกถึงกันนั่นก็คือดาวพฤหัสและดาวเสาร์ดาวคู่ 57 นี้นับว่าเป็นดาวคู่แสนสาหัสเมื่อใดที่กระทบกันก็จะทำให้เกิดความลำบากทุกข์ยากทั้งกายและใจต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทนเพื่อให้ผ่านพ้นความยากลำบากนี้ไปได้สำหรับลัคนาราศีเมษนั้นความยากลำบากนี้เกิดขึ้นกับกรรมะนั่นหมายถึงการงานหรือสิ่งที่เราต้องกระทำในตอนนี้เรามาไล่ไทม์ไลน์กันดูว่าดาวคู่นี้เนี่ยมันอยู่กันมานานนับตั้งแต่พฤหัสยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 8 เมษายน 65 และอยู่เป็นคู่กันยาวไปจนถึงดาวเสาร์ยกไปสู่ราศีกุมในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เรียกได้ว่าพฤหัสเสาร์นี่มันโยกถึงกันตั้ง 11 เดือน เราดูแบบหยาบๆเนี่ยทายไปว่า 11 เดือนนี้เจ้าชะตามีความทุกข์ในเรื่องการงานทั้งกายทั้งใจก็คงจะถูกเป็นส่วนใหญ่แต่ที่จริงแล้วเหตุการณ์ก็ไม่ได้แย่ไปเสียหมดเมื่อเราพิจารณาการโคจรของดวงดาวในขณะที่เราทำนายไปด้วยเราก็จะรู้ได้ว่าช่วงไหนมันมากช่วงไหนมันน้อยนั่นเองเรามาไล่ดูกันนะครับมาเริ่มจากที่ผ่านมาก่อนวันที่ 8 เมษายนถึง 7 กรกฎาคม 65 เป็นช่วงเวลาที่ดาวเดินปกติเป็นระยะเวลาที่ลำบากพอตัว 3 เดือนเดิมทีเนี่ยดาวพฤหัสยกมาสถิตราศีมีนตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนโยกถึงดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูที่ราศีมังกรทั้งคู่โคจรปกติในช่วงแรกเจ้าชะตาจึงประสบความยากลำบากช่องใดก็ลำบากเรื่องนั้นเช่นสำหรับราศีเมษก็เรื่องงานก็เลยลำบากไป3เดือนส่วนต่อมาช่วงกลางปีเนี่ยเข้าสู่ 7 กรกฎาคม 65 เหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือมฤตยูก็เดินมนเข้าสู่ราศีพฤษภด้วยจึงทำให้ดาวพฤหัสมนจากความลำบากปุ๊บในเรื่องงานกลับกลายเป็นสบายไม่ต้องลำบากลำบนไม่ต้องเครียดไป5เดือนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 65 อ้าวเรียกได้ว่าจะหมดแล้วถ้าหากว่าดูคลิปในวันที่คลิปออกก็อ้าวใกล้จะหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่วันที่1ธันวาคมมฤตยูยกกลับเข้าสู่ราศีเมษดาวพฤหัสก็สิ้นสุดการมนกลายเป็นโคจรพักในวันที่2ธันวาคมความแสนสาหัสจึงกลับมาและกลับมาอย่างรุนแรงจนถึงวันที่17ธันวาคม65ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีวิธีการแก้ไขบอกไว้ในตอนท้ายนะครับต่อมาหลังจากวันที่ 17 ธันวาคมเนี่ยพฤหัสสิ้นสุดการพักจึงทำให้ดาวทั้งสองดวงเนี่ยกลับมาโคจรปกติความยากลำบากแสนสาหัสอะไรต่างๆนั้นก็จะไม่รุนแรงเท่ากับช่วงก่อนหน้านั้นเรียกได้ว่าผ่านช่วงพีคไปแล้วนั่นเองและหลังจากนั้นอีกถึงวันที่ 28 ธันวาคมนั้นดาวเสาร์เริ่มเดินเสริฐเดินเร็วความยากลำบากอะไรต่างๆเนี่ยเกิดไม่นานและก็หายไปเรื่องราวต่างๆเริ่มจะผ่านไปเร็วขึ้นความทุกข์เรื่องที่ต้องทนจึงเริ่มจะน้อยลงนั่นเองและก็ยังมีความเบาลงไปกว่านั้นอีกในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นอกจากดาวเสาร์ที่เดินเสริฐพฤหัสก็เริ่มเดินเสริฐไปอีกหนึ่งดวงทำให้ความยากลำบากนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแป๊บเดียวก็สลายหายไปแล้วในช่วงนั้นจนถึงสุดท้ายวันที่ 1 มีนาคมดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุมนะครับก็จะทำให้ความยากลำบากแสนสาหัสโดยเฉพาะในเรื่องงานของชาวราศีเมษหายเป็นปลิดทิ้งในช่วงนั้นนั่นเอง คราวนี้เรามาสรุปเป็น Timeline คร่าวๆได้เราก็จะเห็นได้ว่าดาวคู่ศัตรู 57 เนี่ยเรา ดูแต่สิ่งที่อยู่ในจักรราศีเราก็จะเห็นว่ามันโยกกันมาตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 65 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 66 เรื่องงานเนี่ยมันแลดูจะเสียหายแต่ในความเป็นจริงเมื่อเราไล่ไปนั้นทำให้เรื่องงานไม่เสียหายมากขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสไปตลอดมันมีช่วงที่พีคช่วงที่ผ่อนคลายอยู่เราก็ลองไล่ดูกันไปนะครับเหมือนกับความสุขความทุกข์ของเราเนี่ยอยู่ไม่นานก็ผ่านไปนะครับดูแล้วก็จะทำให้ดูมีกำลังใจว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนที่เรามาดูเนี่ยเราเตรียมตัวไว้ก่อนว่าโอเคเดือนธันวาเนี่ยอาจจะหนักมากแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลงและมีนาก็หมดแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือคู่ 08 เมื่อดาวมฤตยูยกกลับมาที่ราศีเมษทำให้ดาวมฤตยูและดาวราหูสถิตร่วมราศีเมษเป็นเวลาประมาณ 3 เดือนเรามาดูคู่ 08 ว่ามีความหมายอย่างไรกันดาวมฤตยูนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งความตายมีความเชื่องช้าทึมทึบมีลักษณะเสื่องซึมสถิตที่ใดก็เกิดความอาเพศหรือเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไปและซึมลึกเมื่อเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลไม่กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อมาคือดาวราหู ราหูนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงที่มีความว่องไวรวดเร็วเหมือนดังลมพายุใครขวางก็ไม่อยู่สถิตที่ใดก็สร้างความวุ่นวายโกลาหลทั้งในเหตุการณ์ใหญ่หรือในอารมณ์ความรู้สึกภายในด้วยจะเห็นได้ว่ามฤตยูและราหูนั้นต่างก็มีความสุดขั้วคนละข้างเมื่อ 08 มาร่วมราศีกันจึงเกิดเป็นความสมดุลชนิดหนึ่งดาวราหูนั้นช่วยให้ดาวมฤตยูมีความ active ขึ้นมาและดาวมฤตยูก็ช่วยยับยั้งความวุ่นวายโกลาหลของดาวราหูดาวคู่ 08 จึงแสดงผลอยู่ตรงกลางระหว่างดาวทั้งสองแสดงผลเป็นความปกติสุขตั้งตัวได้ยังคงมีความดื้อเอาแต่ใจแต่ติดที่ยังเฉื่อยชาและไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวกับใครสำหรับชาวราศีเมษนั้น 08 เนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีเมษก็พบตนุทับลัคนาเลยนั่นแหละเราจึงทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นจะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยเป็นปกติสุขมฤตยูมาปุ๊บมีสติตั้งตัวได้ความวุ่นวายก็ลดลงตนุที่แปลว่าวาสนาก็ทำให้เราทำนายได้อีกว่าจากเดิมที่ชาวราศีเมษมีจิตใจวุ่นวายไม่ฟังใครเพราะว่าชีวิตดำเนินไปด้วยดาวราหูเพียงดวงเดียวพอถึงวันที่1ธันวานั้นมฤตยูเข้ามาเจ้าตัวก็จะเฉื่อยชามีความไม่กระตือรือร้นและไม่เอาเรื่องเอาราวมากขึ้นซึ่งปกตินี่เวลาเราหาเรื่องคนอื่นไปเรื่อยพอมีความไม่เอาเรื่องเอาราวเข้ามาก็กลับกลายเป็นดีไปเพราะว่ามันสมดุลขึ้นนั่นเอง ต่อมาเรามาดูกลุ่มดาวที่รวมตัวกันเป็นก๊กเป็นเหล่าในช่วงวันที่ 25 มกราคม 66 ถึง 8 มีนาคม 66 เป็นเรื่องราวของปีหน้านะครับดาวเกตจรเข้าสู่ราศีตุลโดยที่มีดาวมฤตยูและดาวราหูอยู่ที่ราศีเมษเมื่อเล็งกันก็จะทำให้เกิดกลุ่มดาวที่เป็นก๊กวิญญาณประกอบไปด้วยดาวราหูดาวเกตและดาวมฤตยูรวมตัวกันอยู่ 43 วันเมื่อดาวก๊กวิญญาณสถิตรวมตัวกันได้3ดวงณภพใดก็จะช่วยให้เกิดความสำเร็จในเรื่องนั้นขึ้นมาได้สำหรับชาวราศีเมษนั้นดาวครบก๊กวิญญาณอยู่ในภพตนุและปัตตนิทำนายว่าเจ้าชะตานั้นทำในสิ่งใดก็จะมีความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องก๊กวิญญาณเช่นการทำบุญกุศลการทำในสิ่งที่เชื่อและศรัทธายิ่งสำเร็จได้ดีคนรักคนสนิทไม่ประสบเหตุเพศภัยเพราะว่าดาววิญญาณช่วยหรือคนรักคนสนิทที่เน้นทำกิจกรรมสายมูเช่นการทำบุญกุศลประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อความศรัทธาช่วยเหลือคนอื่นเป็นงานการกุศลเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับถ้าหากเราคนสนิทของเราไปทำร่วมกันก็จะยิ่งดีเนาะต่อมาคือตัวเราเนี่ยทำสิ่งใดก็ราบรื่นเรียกได้ว่าเรื่องสายมูเรื่องกิจกรรมการกุศลเนี่ยเราอาจจะพูดเป็นหลักเพราะว่ามันเด่นกว่าแต่แน่นอนเรื่องราวเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้เรานั้นทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการทำสำเร็จด้วยตัวเองหรือว่าการได้รับความช่วยเหลือในยามที่ยากลำบากหรือแม้กระทั่งความสำเร็จที่ดูเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจที่มองไม่เห็นมาคอยช่วยเหลือก็จะเกิดขึ้นกับเรานะครับซึ่งยังเน้นย้ำไว้เช่นเดิมว่าเมื่อเราได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งใดไม่ว่าจะมองเห็นหรือจะมองไม่เห็นสิ่งที่เราควรทำก็คือการช่วยเหลือคนอื่นเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์สิ่งแวดล้อมต่างๆการอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอย่างจริงใจจะยิ่งประสบความสำเร็จได้ดีและส่งผลให้เรานั้นทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องการทำนายเรื่องก๊กวิญญาณเนี่ยเรามักจะกล่าวว่าดีในเรื่องการอุทิศตนการทำบุญทำกุศลทำสาธารณประโยชน์แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก๊กวิญญาณนั้นเป็นดั่งเหรียญที่มี2ด้านในกรณีที่เราช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จช่วยให้เขาเจริญขึ้นและตัวเราก็ยกระดับตนเองและเหรียญอีกด้านหนึ่งก็จะปรากฏขึ้นมาว่าเมื่อเราได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วผลบุญผลกรรมต่างๆก็จะส่งผลให้มีคนใจดีมาช่วยเหลือเราหรือถึงแม้ว่าจะไม่มีใครช่วยสิ่งที่เราตั้งใจก็จะสำเร็จได้ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างสิ่งที่ทำให้คนเรามักจะพูดว่าโอ้เดชะบุญโอ้โชคช่วยอะไรทำนองนี้มันมีเหตุมีผลของมันอยู่เสมอและมันจะมาส่งผลในเวลาที่เหมาะสมมองเป็นเรื่องดาวก็เป็นเรื่องที่เวลาที่ก๊กวิญญาณมารวมตัวกันนั่นเอง นอกจากก๊กวิญญาณแล้วยังมีช่วงเวลาสั้นๆที่ดาวโยกถึงกันได้เป็นก๊กโจรนั่นก็คือช่วงวันที่ 18 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นเวลา 11 วันดาวในก๊กโจรเนี่ยคือดาวเสาร์ที่ราศีมังกรดาวศุกร์ที่ราศีมีนและดาวอังคารที่ราศีพฤษภดาวอังคารนั้นได้รับแรงสนับสนุนจากดาวราหูและดาวมฤตยูที่ราศีเมษด้วยเรียกได้ว่าก๊กโจรนั้นเนี่ยครบองค์ประกอบเลยอีกทั้งดาวมฤตยูก็ช่วยเหลือก๊กโจรเหล่านี้ทำให้ก๊กโจรเนี่ยมีอานุภาพรุนแรงมากถึงแม้จะมีดาวพฤหัสร่วมราศีกับดาวศุกร์ขวางอยู่1ดวงแต่ดาวดวงเดียวเนี่ยไม่สามารถต้านทานก๊กโจรทั้งก๊กได้เมื่อเราเปิดปฏิทินดูดาวคร่าวๆดูการโคจรของดวงดาวก็ไม่มีดาวที่เดินวิปริตด้วยมีเพียงดาวเสาร์เดินเสริฐซึ่งไม่ได้ทำให้ความหมายมันเปลี่ยนแปลงและไม่ได้ขัดกับธรรมชาติของโจรโจรทำอะไรก็ต้องเร็วๆเมื่อดาวเสาร์เสริฐดาวเสาร์เดินเร็วก็ทำให้เหตุการณ์รวดเร็วเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นด้วยนั่นเองทำให้เราพยากรณ์ว่าในช่วงนั้นจะมีการฉกฉวยโอกาสการปล้นการโกงการกระทำที่หวังปังในชั่วข้ามคืนเรื่องสีเทาๆเกิดขึ้นเรื่องที่ต้องทำโดยเร็วชักช้าไม่ได้และเช่นกันเมื่อกล่าวถึงก๊กโจรเปรียบเสมือนเหรียญที่มีสองด้านก๊กโจรรวมตัวย่อมมีคนที่ปล้นและคนที่ถูกปล้นเรื่องโจรนั้นเป็นเรื่องที่กระทำแบบไม่เปิดเผยผลที่ได้นั้นไม่ต้องอดทนรอนานมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยกำลังจะทำสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าหรือว่าเรานั้นมีใครจะมาฉกฉวยเราในลักษณะนี้หรือเปล่าสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยก๊กโจรเนี่ยอยู่ในภพกัมมะวินาศะกระดุมพระมี center อยู่ในภพวินาศะซึ่งหมายถึงเกิดโอกาสในการปล้นการฉกฉวยถึงแม้จะไม่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงส่งผลไปถึงภพกระดุมพระกัมมะทำให้สุดท้ายเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยมันจะเป็นเงินสีเทาๆและการงานของเราก็อาจจะเปื้อนมือเปื้อนนิดหน่อยเพราะว่าเป็นงานเทาๆด้วยเช่นเดียวกันก็มันจะทำให้ทั้งเงินทั้งงานของเรามันหมุนไปเร็วตามลักษณะของก๊กโจรที่มีดาวเสริฐก็พยายามปรับจังหวะตัวเองให้เร็วไปตามนั้นด้วยแล้วกันนะครับ คราวนี้เราก็จะมาสรุปผลของดาวมฤตยูที่ยกกลับเข้าสู่ราศีเมษในวันที่1ธันวาคม65ถึง28กุมภาพันธ์66ก็เรียกได้ว่าสรุปของสิ่งที่เราพูดคุยกันมานั่นเองสำหรับชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเริ่มจากมฤตยูยกมาเจอราหูพอดีต่างคนต่างมีอานุภาพรวมแล้วเนี่ยเกิดเป็นความสมดุลปกติสุขตั้งตัวได้ในเรื่องตนเองคือมีความคิดได้มีความไม่ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นแล้วนะครับพฤหัสหายวิปริตเราทำให้หลักเกณฑ์หลักการผู้หลักผู้ใหญ่เข้ารูปเข้ารอยตามปกติแต่ก็ยังอยู่ห่างไกลยังห่างค่อนข้างห่างเหินจากเรายังหาความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เหล่านี้ได้ยากนะครับชาวราศีเมษพฤหัสกับเสาร์คู่ศัตรูโยกกันทำให้ความหนักหนาสาหัสในการงานเนี่ยมากซึ่งจะมากที่สุดในช่วงวันที่2ถึง17ธันวา 2565 ส่วนหลังจากนั้นก็ค่อยๆผ่อนคลายลงแล้วนะครับสุดท้ายคือมีดาวก๊กวิญญาณส่งเสริมในช่วงไหนที่เราบอกไปก็ดูกันนะครับทำให้ตัวเรากับคนรักคนสนิทของเราได้รับความช่วยเหลือมีความราบรื่นสำเร็จหรือถ้าเราได้ร่วมมือกับคนรักคนสนิททำอะไรที่มีประโยชน์เพื่อส่วนรวมก็จะยิ่งสำเร็จได้ดีนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงหัวข้อสุดท้ายกัน หลังจากที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูโยกถึงกันแล้ว เราจะรู้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยโคจรพักทำให้เกิดความหนักหนาสาหัสอย่างมากในวันที่ 12 ถึง 17 ธันวาคม 2565 สำหรับลัคนาราศีเมษเนี่ย 57 มันโยกกันอยู่ในภพกัมมะทำให้มันเป็นความหนักหนาสาหัสในเรื่องการงานของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแก้เคล็ดแก้ดวงกันสักหน่อย โดยการปรับฮวงจุ้ยของตัวเองเช่นการสวมหมวกหรือสวมรองเท้า ซึ่งเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเลือกทั้งสองอย่างก็แล้วแต่จริตของแต่ละคนละกันนะครับ โดยที่เน้นย้ำว่าหมวกหรือรองเท้านี้จะต้อง 1 เป็นสีแดงหรือเป็นสิ่งที่มันวาว คือมองไปต้องเห็นไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีมันวาว สีมันวาว หมายถึงหมวกเนี่ยก็ต้องแบบเป็นเคลือบแก้วหรือรองเท้าเคลือบแก้วหรืออะไรที่มันแบบลากสายตาผ่านแล้วมันวิบวิบแวบแวบเห็นได้ มันจะทำให้ลักษณะของ 57 เนี่ยมันลดทอนลงไป และทำให้มันเป็นความหนักหนาสาหัสที่คุ้มค่ามากขึ้น ไม่ได้เหนื่อยเปล่า ก็ค่อยๆดีขึ้นทั้งสองทางนั่นเอง ก็ลองไปปรับกันดูได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ ก็ขอจบคำพยากรณ์เรื่องผลกระทบจากดาวมฤตยูยกกลับเข้ามาสู่ราศีเมษกันไว้แต่เพียงเท่านี้ หากท่านใดมีความกังวลเกี่ยวกับผลของดาวมฤตยูนั้น ท่านก็สามารถที่จะลดทอนอำนาจของดาวมฤตยูได้ โดยการไปทำบุญลงศพให้กับผู้คนไร้ญาติตามวัดหรือตามมูลนิธิต่างๆ หรือว่าทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยตามโรงพยาบาล ก็จะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ บุญเนี่ยมันเป็นของทิพย์ทำแล้วไม่ได้หายไปไหน ก็ค่อยๆหยอดกระปุกไว้ บางทีมันก็ตอบแทนเราในชาตินี้ บางทีมันก็ตอบแทนเราในเหตุการณ์ถัดๆไปในชาติหน้า ก็ไม่รู้แล้วแต่ธรรมชาติจัดสรร ก็ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่ติดตามรับชมรายการของเราตลอดมา ขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความโชคดี มีความสุขกายสบายใจนะครับ ฟังคำพยากรณ์แล้วก็เก็บสิ่งที่ดีเอาไว้เป็นกำลังใจในชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ